วิธีการชำระสินค้า On Mind Healthy วิธีแรกจะเป็นการชำระด้วยบัตรเครดิต
เมื่อเลือกวิธีการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตแล้ว ให้เรากรอกรายละเอียดบัตรเครดิต
จากนั้นกดสั่งซื้อแล้วรอรับสินค้าได้เลยค่ะ วิธีที่ 2 จะเป็นการชำระด้วย QR Code เมื่อเลือกวิธีการชำระเงินด้วย QR Code แล้ว กดที่ Continue to Payment จากนั้นสแกน QR Code เพื่อชำระสินค้า แล้วรอรับสินค้าได้เลยค่ะ วิธีที่ 3 วิธีชำระด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร เมื่อเลือกวิธีการชำระเงินด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารแล้ว ให้กดที่สั่งซื้อ จากนั้นโอนเงินเพื่อชำระสินค้า แล้วส่งหลักฐานการโอนเงินที่เมนู แจ้งชำระเงิน เลือกธนาคารที่โอนแล้วกดที่เลือกไฟล์เพื่อส่งหลักฐานการโอนเงิน จากนั้นกดส่งข้อมูลแล้วรอรับสินค้าได้เลยค่ะ